รายรูปสัตว์ราชสีสิงอาจยืนแอนออกก่อกนกกนับข้าวแก้วกุมครั้นได้เดือมระสุมและกระแสซองบรรทุกสิ่งของลงต่างๆไว้ระหว่างทางเวียดนามกระทำเป็นชงลงอับชาวกันคลองประจูเลียบสามเผ่านี้ก็มาพาเพียบเพียงราทอ ครั้นได้มหาพิชัยเลิกแล้วนอน ก็ให้เลิกโค โห โห โห
เอาเอาสามลา
โห
ไปได้ครึ่งลำแล้ว
โห โห
ไปได้ค่อนลำแล้ว
ยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย
แหมมันติดเสากระโดงอยู่หน่อยหนึ่ง
สงสัยจะมรณภาพก่อนซะละมั้ง
ไม่เป็นไร
ยังไงครับ
ที่วัดพระรามเก้าเนี่ย
ครับ
พระเดชพระคุณพระเทพวชรญาณกวี
ครับผม
ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ที่เปี่ยมด้วยเมตตา
อย่างนั้นสิ
ญาติโยมที่นี่ก็ใจดี
ครับผม
ท่านบอกว่าถ้าพระเทศตายที่นี่เผาให้ฟรี
ฮะ
<laughs> ตายเผาให้ฟรี
ฟรีเลยเหรอ
เอ
พูดใจดีจริง
อ เพราะนั้นไม่ต้องห่วง
ครับ อย่างนั้นอย่าเพิ่งเลย
เอา อา โหสุดท้ายสุดเสียงสั่ง
โห
สงสัยตายแน่
ยังยัง
ก็ยังนะ
ถ้าตายแล้วเดี๋ยวไม่มีใครมาโหอีก
เออเออ
อยู่ไปก่อน
อยู่ไปก่อนนะ
ครับผม นั่น โอ้มีคนช่วยด้วย
แม่ มีลูกคู่